สวัสดีครับ อยู่กับผมก่อนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ <coughs> หกร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อวานนะ เออ ว่าเราเลเวล แปดสิบห้า นะครับ ที่ผมโพสต์ไปเมื่อเช้านี้นะฮะ ก็นี่ครับ ตอนนี้พลังอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านหกแสนนะครับ ก็มันก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะ เพราะว่า เออผมคิดว่า เดี๋ยวพาไปดูในเฮาส์ก่อนละกันนะ อ่าเนี่ย ผมคิดว่าเลเวล แปดสิบห้า เนี่ย มัน มันไอ ไอตรงนี้มันจะเปิดนะครับ อ่ะ มันค้างอีกแล้ว อ่ะ นี่นะครับ ลงยิมตรงนี้นะ ผมคิดว่ามันจะเปิดนะครับ แต่สรุปแล้ว มันไม่เปิด ต้องรอเลเวล แปดสิบเจ็ด โอ้โห เลเวล แปดสิบเจ็ด ก็อีกยาวไกลเลยนะครับ ก็ <coughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอไปนะฮะ ก็ตอนนี้พลังก็อยู่ที่ top แปดนะครับผม อืม ก็ใกล้จะล่วงเต็มทีแล้วครับ ก็ไม่ได้ดันอะไรเลยนะ เออ อ่ะ แล้วกดยึดตามพลังลบแล้วกัน นี่กดไป ทำไมมันค้างวะ ผมไม่เข้าใจ ตอนนี้พลังกาโร่อยู่ที่ สี่ล้านสองแสนนะครับ ก็นี่นะครับ มาแล้วของแดงนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ของแดงให้ดูนะครับ ว่ามันเพิ่มพลังเท่าไหร่ ใส่ไปปุ๊บ เพิ่มมาเท่าไหร่วะ ดูไม่ทัน ขอใหม่ สี่แสน ใช่เปล่าวะ อ๋อ เออ อุ้ย เพิ่มพลังมา สี่แสนเลยนะ สำหรับของแดงนะครับ เนี่ย ใส่ไปปุ๊บ สี่แสนเลยอ่ะ เพิ่มมาโคตรเยอะนะฮะ อ่ะ ของแดงทำยังไงนี่ครับ กดมาที่สำรวจนะครับ แล้วก็กดมาที่ท้าสู้ราชานะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะนี่ผมเล่นไปแล้วสองด่านนะครับ นี่ ก็โอเครับไป รับของ นี่นี่นี่ อุ้ย อันนี้มันก็จะมีไอ้น้ำยาให้ด้วยนะ น้ำยาฟิวชั่นนะครับ อ่ะ เรามาลองเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับ คือ <coughs> อ่ะ ลอง ลองเล่น ลองเล่นหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค กด อันนี้มันก็จะสู้เป็นสองทีมนะครับ ทีมแรกเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะไม่ผ่านนะครับ ไอ้ทีมแรกเนี่ยนะ เออ เพราะว่าทีมที่สองเนี่ย มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากาโร่มันแบบต่อยทีเดียวมันหายหมดอ่ะ เออ ผมไม่รู้ว่าด่านนี้มันจะผ่านเปล่านะ ผ่านปะ ถ้าผ่านก็เป็นผลดีกับเรานะครับนะ ผ่านเปล่าว่าทำไมมันมันโหลดนานจัง แพ้ โอ้ว มันแพ้นะครับ อ่ะเนี่ย อ๋อ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับอ่ะอันนี้ผมมาสู้ด่านที่สองให้ดูนะครับนะ ใช่เปล่าวะอยู่ด่านที่สองจริงเปล่าวะอ่ะโอเค อ่ะกดข้ามไปไอ ผมกลัวเนี่ยผมกลัวว่ามันจะไม่ผ่านเพราะไอ้ด่านที่หนึ่งนี่แหละนะครับเพราะว่าด่านที่หนึ่งมันแบบ ตัวมันไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิมันมีแค่นี้ มันจะผ่านปะเนี่ย อ่ะอันนี้ก็ผ่านไปนะครับ ไม่มีตัวไหนตายนะครับก็ เฮ้ย โอเคครับปาดตายมากาโร่ครับต่อยมาครับหนึ่งร้อยล้านนะครับโอ้โหทีเดียวเห็นปะตายหมด ไอ้ด่านเนี้ยมัน ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะครับก็ผ่านชิวๆไปกังวลกับไอ้ไอ้ด่านที่หนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่า มันไม่ผ่าน ถ้ามันผ่านนะผมบอกเลยดีกว่านี้ตั้งเยอะนะครับ โอเครับของไป <coughs> ของแดงก็เพิ่มพลังเยอะมากนะครับอ่ะวันนี้พลังงานนะครับพลังงานตอนเช้าเนี่ย ผมมานั่งดูเนี่ยผมเอาช็อกโกแลตสองอันน่ะเออ ผมเอาช็อกโกแลตสองอันแล้วก็ที่เหลือก็เอาเพชรหมดเลยนะครับสำหรับผมนะเออแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ก็พลังงานวันนี้ผมซื้อไป กี่ครั้งวะเนี่ยถึงสองร้อยห้าสิบอ่ะ แล้วผมก็ซื้อสองร้อยห้าสิบไปอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ผมไม่รู้ว่าผมซื้อไปกี่ครั้งนะผมลืมละ ไม่ได้นับไว้ด้วยอ่ะ แต่ซื้อถึงสองร้อยนี่แหละนะสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ ซื้อไป กดซื้อไป เอานี้ด้วย เอานี้ด้วย วันนี้มาเอ้ยอันนี้รีแล้วนี่นะครับรีแล้วนะสำหรับตรงนี้นะ เอาอะไรก่อนดีวะ เรามาเล่นด่านนี้ดีกว่าเนี่ยดวลดวลสุดยอดเนี่ย ผมยังไม่ได้เล่นเลยอะนะครับ เจอเซิร์ฟไหนเนี่ย ตั้งแต่เซิร์ฟเราเลยปะ อ๋อหกแปดเก้ายันแบบ โอ้ เฮ้ยตอนนี้พลังรวมเรายี่สิบเอ็ดล้านแล้วนะครับทุกคน ใกล้จะเดี๋ยวผม เอ่ออีกสามอาทิตย์สามอาทิตย์น่าจะดันขึ้นยี่สิบหกล้านได้อยู่นะสำหรับทีมรวมนะครับ เพื่อเราจะไปโซนต่อไปนั่นเองนะ อืม เห็นไหมของของรางวัลไอ้โหมดนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ นะเคลียร์ไป โอเค เราจะเล่นให้มันหมดเลยปะเนี่ย เออ เล่นให้มันหมดเลย ขี้เกียจมานั่งเคลียร์ทีหลังนะครับ ขอติด top ร้อยพอ ไม่เอาเยอะ top ร้อยแค่นั้นพอ ถ้าเอาเยอะเดี๋ยวคนมันจะตีเราแย่งแย่งกันนะครับ ระหว่างน้อยๆไปก่อนนะ อ่ะ เอ้ยไม่ผ่านว่ะ โอเค ไหนมาดูหน่อยสิ เฮ้ย มันแพ้ใครเนี่ย มันแพ้ไอ้ดำได้ไงวะเนี่ย โอเค ผมบอกแล้วดักซ้ายนี่แม่งโกงจริงนะครับ ทุกคน ใครที่แบบลังเลว่าเอ้ยทำตัวไหนดี ทำพี่ดำเลยนะครับ ตัวโคตรโหดเลย ผ่านด่านโคตรดี นะ แพ้ อืม ชนะ อ่า โอเค เราผ่านแล้วนะครับ รับของไป โอเค ได้เหรียญมาห้าพันเลยเหรอวะ โอเค เหรียญห้าพันเอามาซื้อของกันดีกว่า อันนี้ผมจะแลกเป็นอันนี้นะครับ นี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีอะไรให้เราแลก โอเค แลกอันนี้นะครับ แล้วก็แลกไอ้นี่มานะครับ แค่นี้นะครับ เนี่ยผมแลกแค่นี้เลยนะ เออ ใครที่ถามว่า เอ้ย แลกอะไรดีครับ เออ แลกไอ้พวกนี้เลยนะครับ อืม ไอ้ตัวเสบียงรูนี่มันก็น่าสนใจนะ อ่ะ แลกเลย จัดเลย อ่ะ อันนี้ก็ อุ้ย แลกได้พอดีเลยครับ เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะครับ ว่าผมจะเล่นเป็นเซตหรือเป็นแบบนี้ดีนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเราเจอเซิร์ฟแบบตึงมากนะ ตึงมากอะไอเซิร์ฟบนๆนะครับ ก็ตอนนี้นะ อ่าเดี๋ยว เอช พี เลือก ชุดสูท โอเค รองเท้า นี่นะครับ ก็มันจะเป็นเซตนะครับ มันจะเพิ่ม อ่า การสะท้อน damage นะครับ ของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งตอนนี้เราเจอเซิร์ฟแบบตึงๆเลยนะฮะเนี่ย ในโหมดศึกดวล ไร้ที่สิ้นสุดนะครับ ผมก็เล่นไปแล้วนะ เออ ผมลืมบอกไป เนี่ย ผมเล่นไปแล้วนะครับ ผมแค่รับของนิดหน่อยพอนะครับ ไม่ได้ดันนะ ขี้เกียจดันนะ ปล่อยมันไว้เลยนะครับ โอ้โห นี่ผมจะสู้ใครไม่ได้จริงเหรอ เนี่ย เราเจอเซิร์ฟแบบตึงๆทั้งนั้นน่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็คือเซิร์ฟตึงๆเนี่ยเขาอาจเขามีคอเด็กไง แล้วผมตีไม่ตายอะนะฮะ คือเราเราต้องเล่นเป็นเซตหรือเปล่าหรือยังไง เพราะว่าเนี่ย ถ้าเราเล่นเป็นเซตเนี่ยมันจะเพิ่มแบบอัตราการสะท้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกาโร่มันมีสะท้อน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็เป็น สองร้อยยี่สิบ ก็อาจจะสะท้อนแรงขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นเป็นเซตนี่เลือดมันจะหายไป สองแสน เลยนะครับนะ เห็นปะ แต่ถามว่าดีไหมก็ผมคิดว่าน่าจะดีอยู่นะ เนี่ยเลือดมันหายไป สองแสน กว่าเลยนะครับ
それと俺は。
เดี๋ยวมันปล่อยเป็นเรื่องอนาคตละกันนะสำหรับวันนี้นะครับ <coughs> วันนี้ quest ผมก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ คือไม่ได้ปล่อยไว้นะเนี่ย ผมเคลียร์หมดแล้ว เหลือ อันนี้ เอ่อ ไอ้ ไอ้เจ้านี่นะ ฝึกฝนขั้นพิเศษนะครับ
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと申します。
เอ่อ ไหนส่อง top เซิร์ฟหน่อยซิ มีของแดงกี่ชิ้นละ <laughs> โอ้จานของแดงเยอะเกินนะฮะ คือเขาเลเวลเร็วกว่าผมอ่ะ เออ โอ้ย เขาได้ฟาร์มของก่อน <coughs> ไม่รู้จะฟาร์มตัวอะไรเลยอ่ะ คือมันไม่มีตัวปั้นอ่ะ คือจะลงเมทัลไนท์ก็ โอ้ดาว ดู
それと俺はボホイではなくメタルナイトだ。
อัพเมทัลไนท์หน่อย อัพทีเดียวมันขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อืม
それと俺はボホイではなくメタルナイトだ。
เฮ้ย เราได้โจมตีมาด้วยนี่หว่า สวยเลย โอ้โห เป็น โอ้ เป็นโจมตี
敵は皆殺しじゃねえん。
เออ ใส่ ใส่ ใส่ให้กาโร่ได้
それと俺はボホイではなく
นะครับ
メタルナイト。
อ่า โอเค โบนัสสปีด เอามาทำไม ฮะ
この俺にでかい態度さ取らなければ見逃してやってもよかったんだが。
<laughs> เฮ้ย ผมน่าจะมารีไอ้ตรงนี้นะเนี่ย โอ้ย โบนัส speed ไปออกการ์ด buff ฮีโร่เฉยเลย
俺はボホイではなく
โอ้ย
メタルナイト。
ดันไปออกฮีโร่เฉยเลย ถ้ามาอีกแถวหนึ่งคืองอมอ่ะ เฮ้ย ทำไมของมันน้อยจัง
それ
ほんと、私がいないとダメね。
ดันพลังไปนิดๆหน่อยๆเอาของหมด
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだが。
เอ้ยผมคิดว่าไอ้สีฟ้านี่น่าน่าจะบัฟดีกว่านะ เออ ไปไป
今日の目的は皆殺し。それとあれはボホイではなくメタルナイト。それとあれはボホイではなくメタルナイト。
เออ มันจะเป็นฮิตพีทำไมวะ โอเค รีของไป โอ้ย แย่มากนะครับ มันไม่เลเวล ด่านมันไม่ปลดล็อก ถ้าปลดล็อกน้ำพลังผมไปเยอะกว่านี้อีกนะครับ อ่ะ เอ้ย ผมลืม ลืม ลืม ผมลืมบอกนะครับ ไอ้ ไอ้ ตรงเนี้ย เนี่ย ชิงชัยกิวเนี่ย ของรางวัลนะครับ ไอ้ของรางวัลเนี่ย ผมเปิดได้อันนี้อีกแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ กรอบล้ำค่านะครับ เออ เนี่ย เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะครับ นี่ เอ่อ อยู่ไหน กลยุทธ์นี่ นี่นะครับ ขั้นสองนะ เออ ถือว่าดวง ดวงกำลังมาเลยนะครับ ดวงกำลังมานะฮะ เออ อ่า โอเคครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็เลเวล แปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เป้าหมายต่อไปนะครับ ก็เป็นเลเวล เก้าสิบ นะครับ เออ พอเลเวล เก้าสิบ ปุ๊บ เราไม่ต้องเน้นเลเวลแล้ว เลเวลโยนทิ้งไปนะครับ ก็ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน เช็ค rune ก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต สามสิบ อืม ถ้าเราเปิดรูนเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ไหน ถ้าเปิดสามสิบ เอ้ย สามร้อย ห้าสิบใบเนี่ย เราจะได้อันนี้สิบอัน แล้วเราก็จะได้รูนอมตะ เอ้ย รูนหัวใจอนันต์ เราปลดได้เลยนะ เราปลดรูนหัวใจอนันต์ได้เลยนะ ถ้าเราสุ่มแบบสามร้อยห้าสิบใบเนี่ย แต่เราจะเก็บไว้สี่ร้อยไหม เอ้ย เก็บไว้หกร้อยเลยไหม ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ก็ เจอกันคลิปต่อไปครับผม นะ เอ้ย อย่าเพิ่งไป จะรีบไปไหน คนดูบอก เอ้ย มึงจะปิดคลิปตอนไหนวะเฮ้ย มึงจะปิดหรือมึงจะไม่ปิด <laughs> ใจเย็นครับ ใจเย็น นะ ผ่านด่านระดับอยู่ ยังไปไม่ถึงเลยครับ ลูกพี่ ใจเย็น ก็ อ่ะ ผมปิดคลิปเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ